สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ผมจอนนี่มือปราบ วันนี้ผมได้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์คืน วันนี้นะครับ ผมมาแจ้งความร้องทุกข์ นายหนึ่ง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ คือนายกันตพงศ์รังสีสว่าง 2. นายวัชระโกแสนตอนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ และ 3. นางสาวจันทีสมนา ผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองลำดมน้อย ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ 157 เลือกปฏิบัติ ก่อนอื่นผมขอนำเรียนชี้แจงไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปตส.ที่ได้รับการแจ้งความเมื่อเช้านี้ วันนี้ผมจะมาเล่าอะไรให้ทุกท่านฟัง และจะมาต่อสู้เพื่อประชาชน หลายคนอยู่ในห้องแอร์ หลายคนไม่รู้สภาพพื้นที่ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน หลายคนไม่ทราบความเป็นมา ของคนในพื้นที่ที่ดินทำมาหากินในพื้นที่ วันนี้จอนนี่มือปราบ จะมาชี้แจงและผมได้แจ้งความร้องทุกข์ เพื่อรักษาเกียรติชื่อเสียงผมไว้ในข้อหา แจ้งข้อนายวัชระโกแสนตอผมแจ้ง2ข้อหา ข้อหาแรกหมิ่นประมาททำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง และ2ก็คือ157ตรวจมึงอย่าเลือกตรวจมึงตรวจให้หมดนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตชี้แจงว่า ผมยินดีให้ตรวจสอบเป็นอย่างยิ่ง หากผมผิดรื้อของผมได้เลยรีสอร์ทของผมรื้อได้เลย แต่ ตรวจต้องตรวจทุกๆรีสอร์ทที่ตั้งมาก่อนผม ตรวจหมู่บ้านตรวจวัดตรวจโรงเรียนด้วยอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกันห่างกันเพียงไม่กี่สิบเมตร นะครับก่อนอื่นผมต้องนำเรียนว่า ยกมือขึ้นเหนือหัว ขอพระบารมีของพระองค์ท่านปกป้องผม แผ่นดินที่ผมไปอยู่นั่นคือแผ่นดินเจ้าฟ้าประทานนามอำเภอสิรินธรบ้านเกิดของผมพูดแล้วขนลุก เป็นแผ่นดินที่สวยงามที่พระองค์ท่าน ได้อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่านสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสาธุ ช่วยปกป้องผมและครอบครัวผมถูกข้าราชการรังแกครับ ก่อนอื่นผมนำเรียนว่าครับ อำเภอสิรินธร ห่างจากตัวจังหวัดเกือบ200กิโล ห่างจากตัวอำเภอพิบูลมังสาหารแต่ก่อนเมื่อสมัยอดีตอำเภอสิรินธรตั้งขึ้นในส่วนของฝ่ายปกครองอำนาจสอบสวนขึ้นกับอำเภอพิบูลมังสาหาร การคมนาคมเขาไกลมาก ชาวบ้านเขาทำมาหากินตั้งรกรากกันมายาวนานในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ช่องเม็กพลานชัยสิรินธรคำเขื่อนแก้วนิคม2นิคม3ผังนั้นผังนี้ หลังจากนั้นปี 2511 ได้มีการสร้างเขื่อนขึ้นก็คือเขื่อนสิรินธรณปัจจุบันนี้ แล้วเสร็จปี 2514 จากนั้นมีหน่วยงานหนึ่ง ชื่อกรมพัฒนาสังคม และตั้งชื่อหน่วยงานโดยมีผู้ปกครองดูแล หน่วยนี้ชื่อว่านิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยสิรินธรอุบลราชธานี มาเขียนประกาศระวางที่ดินเพื่อครอบคลุมที่นาที่สวนที่ดินของชาวบ้าน ซึ่งก่อนหน้านั้น ชาวบ้านเขาไม่ได้เดินทางมาออกเอกสารสิทธิ์และชาวบ้านการคมนาคมเส้นทางสัญจรไปมาลำบาก จนหน่วยงานนี้เกิดขึ้น และมาเขียนระวางที่ดินระวางทางอากาศว่านี่นะอยู่ในที่ดินจัดสรรในการสภาพผืนป่าของนิคมสร้างตนเองของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการในการกำกับดูแล เพื่อจะให้ชาวบ้านไปจ่ายภาษีจ่ายรายได้ จ่ายค่าเช่าให้กับหน่วยงานของคุณ ที่ดินที่ผมจะตั้งรีสอร์ทนั้น ผมไม่ใช่โง่ ผมคือนักกฎหมาย อยู่ในที่สว่าง รู้กฎหมายทุกอย่าง การที่จะเข้าไปซื้อ ผมต้องตรวจสอบ เพราะผมต้องใช้เงินหลายล้านไปซื้อ เป็นการซื้อโดยที่ชาวบ้านเป็นพยานมีผู้ใหญ่บ้าน มีกำนัน มีอบต มีหน่วยงานต่างๆรองรับ และเป็นการซื้อขายตกกันมาหลายทอด และก่อนที่ผมจะไปอยู่นั้น มีรีสอร์ทเกิดขึ้นมาก่อนนั้น เป็นเกือบ100รีสอร์ทซึ่งอยู่ในเอกสารสิทธิ์เดียวกันที่ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์โดยใช้ภาษาของหน่วยงานของคุณคือ ที่ดินนิคมสร้างตนเอง ผังนั้นผังนี้ผังนี้ หลาย ๆ หมู่บ้าน หลาย ๆ โรงเรียนไม่มีเอกสารสิทธิ์ รวมทั้งที่ดินที่ผมไปซื้อ แต่ด้วย อำเภอนี้ผมอยากไปพัฒนาด้านการท่องเที่ยว อยากไปสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างงานให้กับผู้คนในชุมชน มันจึงเกิดเป็นการลงทุนของผมเกิดขึ้น ด้วยวิสัยทัศน์ตอนสมัยเป็นราชการที่มี vision อยากจะสร้างพัฒนาบ้านเมือง อยากจะสร้างงานสร้างที่สร้างที่ท่องเที่ยวเลยไปลงทุนทำรีสอร์ท ผมได้ยื่นขออนุญาตก่อสร้างกับอบตถูกต้อง ขอหม้อแปลงไฟการไฟฟ้า และยื่นเอกสารถูกต้องทุกอย่างในการดำเนินการ ก่อนที่จะสร้างผมมีการ research ข้อมูลด้วยซ้ำก่อนที่จะซื้อด้วยซ้ำว่าที่ดินที่ถูกต้องหรือไม่ เอกสารในการซื้อขายของผม ก็เป็นใบพทบ5ใบจับจอง ใบดอกหญ้า หากชาวบ้านรู้นะครับ ซึ่งนี่แหละคือปัญหาที่ชาวบ้านเขาร้องขอเอกสารสิทธิ์กันมานาน แต่หน่วยงานพวกคุณเจ้าหน้าที่ของรัฐ และนักการเมืองบางคนไม่เคยคิดจะช่วยเหลือชาวบ้านเลย หลายๆหมู่บ้านเขาก็อยากได้เอกสารสิทธิ์อย่างน้อยๆเขาได้เอาเข้ากู้แบงค์ได้เงินมาสร้างบ้านได้เงินไปซื้อปูนช่างปูนได้งานทำพอมีงานทำเอาเงินไปให้ลูกไปโรงเรียนแต่พวกมึงไม่คิด พวกมึงมีเป็นข้าราชการแบบโง่ๆที่คอยจะกลั่นแกล้งไม่คิดหาทางออกให้กับชาวบ้าน มึงเป็นตำแหน่งใหญ่สูงเป็นถึงอธิบดีกรมแต่มึงไม่คิดจะหาทางออกให้กับคนทั้งอำเภอ แผ่นดินผืนนี้พระองค์ท่าน ทรงประทานนามให้ ชาวบ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขแต่ เอกสารสิทธิ์ บางพื้นที่ไม่มีและที่น่าตกใจ ที่ดินรีสอร์ทของผมเยื้องกับผมเพียงแค่20 เมตรมีโฉนด ตกลงกูอยู่คนละประเทศหรือไง กูอยู่ประเทศโปรตุเกสหรืออยู่ประเทศไทยข้ามถนนเพียงนิดเดียวมันออกโฉนดได้แต่กูออกโฉนดไม่ได้และมึงอ้างว่าภาพถ่ายระวังอากาศของกูผิด มึงตรวจสอบระวังมึงหงายหลัง จนวันนี้กูมาแจ้งข้อหา157ต่ออธิบดีกรมพัฒนาสังคม และสวัสดิการรวมทั้ง นายวัชระโกเศรแสนตอนักพัฒนาสังคมที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อบก.ปทส.เมื่อเช้านี้และนางสาวจันทีสมมาผู้ปกครองนิคมสร้างตนเอง หากมึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีจริงมึงควรจะหาทางออกให้กับชาวบ้านให้เขาได้เอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องรีสอร์ทประกอบการล่องแพประกอบการร้านอาหารประกอบการร้านค้าริมทางประกอบการร้านค้าก่อสร้าง ในหลายๆที่ก่อนที่ผมจะไปอยู่เขาก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นหากมึงจะตรวจกูมึงตรวจให้หมดกูผิดลื้อของกูเลยลื้อเลยแต่ถ้าลื้อก็ต้องลื้อทั้งอำเภอ แต่หากกูไม่ผิดมึงต้องหาเอกสารสิทธิ์ให้กูและชาวบ้านทุกๆเจ้าทุกๆผืน มีหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดในประเทศ และชาวบ้านหลายๆคนถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นกันกับผม วันนี้ถือโอกาสดีที่กูลาออกจากตำรวจแล้วแต่ก่อนกูจะบอกกูถูกตรวจสอบเรื่องนี้เรื่องรีสอร์ทกูเนี่ยมาตั้งแต่ปีกูสร้างปี 63 64 จนมึงมาร้องกูตอนนั้นมึงอ้างเหตุผลว่ามีพลเมืองดี กันร้องเรียนมา ก็กูถูกผู้ไม่ประสงค์ดีกลั่นแกล้งและถูกตรวจสอบจากหน่วยงานต้นสังกัดของกูถูกตรวจสอบจากศูนย์ต่างๆหน่วยงานต่างๆจนกูเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่โดยถูกต้องตามสิทธิตามกฎหมายกูสามารถลำเนาสิทธิ์ในการครอบครองได้ อย่าลืมนะครับว่าหน่วยงานของคุณกรมพัฒนาสังคมของคุณตั้งตามปีพ.ศ. 2511 แต่ชาวบ้านที่เขาอยู่ในที่รีสอร์ทกูเขาอยู่มาก่อนปี 2500 ด้วยซ้ำ จนมีวัด2 วัดมีโรงเรียนมีบ้านคนเยอะแยะมากมายวันนี้ กูถูกพวกมึงหยามเกียรติกูจึงมาแจ้งความดำเนินคดีมึงกูไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นมาเจอกูได้เลยพร้อมให้ตรวจสอบและมึงพวกมึงที่จะลงมาจากกรุงเทพกูพร้อมต้อนรับมึงตรวจให้ทั้งอำเภอสิรินธร ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ขอพระบุญบารมีของพระองค์ท่าน ช่วยปกปักรักษาผมและครอบครัวและชาวบ้านตลอดจนชาวบ้านที่ทำมาหากินในพื้นที่อำเภอของพระองค์ท่านด้วยเทอญ ชาวบ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่ถูกหน่วยงานของรัฐมากลั่นแกล้ง ให้ชาวบ้านได้อยู่แบบลำบากณเวลานี้ ต่อจากนี้ไป ผมยินดีให้ถูกตรวจสอบมาเลยครับ และกูก็จะต่อสู้เพื่อชาวบ้าน ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของกู รีสอร์ทจอนนี่ตั้งอยู่หมู่บ้านห้วยไฮ เลขที่บ้านก็มี 188 หมู่ 6 ตำบลคำเขื่อนแก้ว หากกูผิดตั้งแต่ทีแรกทำไมที่ว่าการอำเภอออกที่ดิน ออกบ้านเลขที่ให้กู หม้อแปลงไฟฟ้าออกให้กู ภาษีอบตเก็บกับกู มึงไปคิดให้ดี มันไม่ใช่แต่มีแต่กู มันมีเป็นอีกเป็นร้อยๆผู้ประกอบการ แม้กระทั่งร้านส้มตำริมทาง มึงก็จะมารื้อเขาเหรอ มึงมาเขียนระวางว่าที่ดินตรงนี้อยู่ในส่วนควบคุมผืนป่าของนิคมสร้างตนเองก็ใช่สิ มึงมาปี 2511 มึงจะเขียนอะไรก็เขียนได้ แต่เขาอยู่มาก่อนมึงไง มึงไม่คิดเหรอ ไม่เป็นไร สู้กัน กูพร้อมสู้และฉะปะฉะดะทุกรูปแบบดีแล้วนะครับ จะได้กระจ่างกันสักทีนะ มาอีกทุกรูปแบบ คนดีอย่างกู คิดดีทำดีอย่างกู กูพร้อมรบกับพวกมึงนะ กูฟ้องวันนี้แจ้งความดำเนินคดี3ราย 1 อธิบดีกรม 2 ผู้ปกครองนิคม และ 3 นายวัชระโกเศนต่อ แล้วเจอกัน พร้อมลุยทุกมิติ กูผิด ลงโทษกู กูผิดว่าไปเลยนะ แต่ตรวจให้ครบ ตรวจไม่ครบ เลือกปฏิบัติ มึงโดน 157 กูร้องปปชปปทต่อแน่ แล้วเจอกัน หวัดดีครับทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ในลักษณะนี้ทุกๆคนทั้งประเทศนะครับ สาธุขอพระองค์ท่านช่วยปกปักรักษาตัวข้าและครอบครัวรวมทั้งชาวบ้านทีเทิน ผมแปรพึ่งพาอาศัยแผ่นดินเจ้าฟ้าประทานนามอำเภอสิรินธรสาธุครับ ขอบคุณครับ